สวัสดีค่ะ ชื่อนาย Thanyapong Jantakain นะคะ สาขาการประถมศึกษา รหัสนักศึกษา 16515015 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอตราสารหนี้ของธนาคารกรุงไทยนะคะ ต่อไปจะมาพูดความหมายเกี่ยวกับตราสารหนี้นะคะ คือตราสารทางการเงินที่ผู้ถือ วงเล็บนักลงทุนนะคะ มีสถานะเป็นเจ้าหนี้ และผู้ออกมีสถานะเป็นลูกหนี้ โดยเจ้าหนี้นะคะจะได้รับผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยอย่างสม่ำเสมอตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ และจะได้รับเงินต้นคืนเมื่อครบกำหนดอายุ ตัวอย่างตราสารหนี้ที่พบเห็นทั่วไป เช่น ตั๋วเงินคลัง พันธบัตรรัฐบาล และหุ้นกู้เอกชน ตราสารหนี้มีจุดเด่นตรงที่เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงน้อย แต่ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ เฉลี่ยที่ 2-5% สูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากทั่วไปที่ให้ดอกเบี้ยประมาณ 0.3 ถึง 0.5% โดยถ้าลงทุนในพันธบัตรซึ่งมีผู้ออกเป็นรัฐบาล ยิ่งทำให้มีโอกาสสูญเสียเงินต้นต่ำมาก แต่หากลงทุนในหุ้นกู้ของบริษัทเอกชน ก่อนลงทุนต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าบริษัทนั้นมีฐานะมั่นคง มีเงินจะจ่ายดอกเบี้ยและเงินต้นคืนได้ ต่อไปนะคะจะเป็นวิสัยทัศน์และพันธกิจ และค่านิยมของธนาคารกรุงไทยนะคะ วิสัยทัศน์นะคะ จะมีก็คือ กรุงไทยเคียงข้างไทยสู่ความยั่งยืน พันธกิจนะคะ Mission มุ่งมั่นดูแลและพัฒนาศักยภาพของบุคลากร เพื่อสนับสนุนการเติบโตและความมั่งคั่งแก่ลูกค้า สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแก่สังคมและสิ่งแวดล้อม และสร้างผลตอบแทนที่ดีอย่างยั่งยืนแก่ผู้ถือหุ้นค่ะ ต่อไปนะคะ หุ้นแรกนะคะ คือหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝง มูลค่าที่ตราไว้ต่อหน่วยนะคะ 1,000 บาท อัตราดอกเบี้ยที่ตราไว้ จ่ายดอกเบี้ยพื้นฐานในรูปแบบสเต็ปอัพ และดอกเบี้ยพิเศษโบนัส ในปีที่ 1 อ้างอิงเงื่อนไขการเคลื่อนไหวของอัตราดอกเบี้ย THOR งวดการชำระดอกเบี้ยนะคะ จ่ายดอกเบี้ยตามเงื่อนไขที่กำหนด วันครบรอบไถ่ถอน ระยะเวลา 3-10 ปี สกุลเงินบาท ชื่อผู้ออกธนาคารกรุงไทย จำกัด มหาชน ข้อสัญญา ธนาคารมีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนกำหนดเริ่มต้นตั้งแต่สิ้นปีที่ 1 และทุกงวดดอกเบี้ยหลังจากนั้นจ่ายคืนเงินต้นเต็มจำนวนเมื่อครบอายุหรือเมื่อธนาคารใช้สิทธิในการไถ่ถอนก่อนกำหนดค่ะ ต่อไปนะคะจะมาพูดถึงหุ้นกู้ระยะยาวนะคะ ผู้ออกหลักทรัพย์ผู้เสนอขายหลักทรัพย์นะคะ ก็คือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ประเภทของหลักทรัพย์นะคะ หุ้นกู้ระยะยาว ประเภทการเสนอขาย II-HNW ชื่อเฉพาะหุ้นกู้หรือโครงการนะคะ หุ้นกู้สกุลเงินเหรียญสหรัฐของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ครั้งที่ 1 พ.ศ. 2561 ครบกำหนดไถ่ถอนปี พ.ศ. 2566 มูลค่าที่ได้รับอนุญาตให้เสนอขาย วงเล็บล้านบาทนะคะ จะอยู่ที่ 7,385.07 ค่ะ วันที่ filing นะคะ มีผลบังคับใช้ วันที่ 30 เดือน 5 2561 ค่ะ วันที่เริ่มการเสนอขายนะคะ 30 เดือน 5 2561 วันที่สิ้นสุดการขาย 31 เดือน 5 2561 ค่ะ ต่อไปนะคะ ผู้ออกหลักทรัพย์นะคะ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ประเภทหลักทรัพย์นะคะ ตราสารเงินกองทุนระยะยาว ประเภทการเสนอขายนะคะ II-HNW นะคะ ชื่อเฉพาะหุ้นกู้ ตราสารด้อยสิทธิเพื่อนับเป็นเงินกองทุนประเภทที่ 2 ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ครั้งที่ 1 2560 ครบกำหนดไถ่ถอนปี พ.ศ. 2570 ซึ่งผู้ออกตราสารเงินกองทุนนะคะ จะมีสิทธิ์ไถ่ถอนก่อนกำหนด และมีข้อกำหนดให้สามารถตัดเป็นหนี้สูญทั้งจำนวนหรือบางส่วน หากทางการตัดสินใจเข้าช่วยเหลือค่ะ มูลค่าที่ได้รับอนุญาตให้เสนอขายนะคะ 20,000 บาท วันที่ filing มีผลบังคับนะคะ วันที่ 8 เดือน 11 2560 วันที่เริ่มการเสนอขายนะคะ วันที่ 11 เดือน 11 2560 ค่ะ วันที่สิ้นสุดการขายนะคะ วันที่ 22 เดือน 11 2560 เงื่อนไขพิเศษนะคะ ด้อยสิทธิ์หรือผู้ที่ออกมีสิทธิ์เรียกไถ่ถอนก่อนกำหนดค่ะ